สวัสดีครับ มาพบกับ TKrangers นะครับ วันนี้อยู่กันที่ ID 3 กันอีกครั้งหนึ่งนะ ผมทำการอัปเกรดเจ้ามูลหมอดูเป็นร่าง hyper เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กาชาตั๋ว 5 ปียังไม่ได้ตัวอะไรจำๆเพิ่มขึ้นมานะ ก็เลยยังไม่ได้ปั้นนะครับ ทีมก็จะยังคงสภาพนี้เอาไว้ก่อนนะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าเจ้ามูลหมอดูมีอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาบ้างนะครับ พลังโจมตีกายกับพลังชีวิตก็ยังเท่าเดิมนะ ค่าเลือดมีมาเกือบ3 ล้านถือว่าเยอะอยู่เหมือนกันนะสำหรับสายว่องไว ส่วนพลังโจมตีกายเดิม อันนี้คือเหมือนมันจะเป็นรองแค่มาจิมะนะ น่าจะหลักร้อยนะครับ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ย ก็เรียกได้ว่าถือว่าเป็นตัวที่มีค่าตีกายเดิมสูงที่สุดในตัวเกมแล้วนะ เทียบเท่ากับมาจิมะแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันห่างกันนิดเดียวนะ แต่ว่าตัวนี้มันปั้น master ยากครับ ถ้าเป็น master พลังโจมตีกายเดิมก็จะประมาณเกือบ1.2 ล้านนะ ถือว่าเยอะมากครับ ตัวนี้คือบอกเลย ตัวนี้อย่างที่บอกครับ ข้อดีคือมันยืนค่อนข้างจากไกลนะครับ เคลื่อนที่ก็ใช้ได้อยู่เหมือนกันนะ cooldown Ranger ก็จะเพิ่มมาเป็น 11 วินะครับ อย่างที่บอกว่าธาตุแสงและธาตุมืดเนี่ย มันไม่มีร่าง ultra ตัวเกมก็เลยเห็นว่าอ่ะลด cooldown Ranger สักนิดนึงแล้วกันก็จะเป็น 11 วินะครับ ถือว่าใช้งานได้ดีอยู่นะครับอัตราการใช้แร่1,390ก็ไม่เยอะสักเท่าไหร่นะ เดือนนี้มี buff ลดแร่ด้วยก็สบายๆเลยนะครับอ่ะมาดู skill ที่เพิ่มขึ้นมานะครับล้างอมตะนะครับ ลดพลังโจมตีของศัตรูแล้วก็ลดระยะโจมตีของศัตรูนะครับ ลดพลังโจมตีลง 90%มีคนบอกว่าโหพี่มันโหดมากจริงๆ จริงๆ Ranger ก่อนหน้านี้ก็มีนะอย่างเช่นทนายอะไรประมาณนี้มีพวกแบบลด 80-90%อยู่เหมือนกันนะ ลดระยะโจมตีนะครับอย่างตัวแซลลี่เลก็มีนะ จริงๆก็ถือว่าใช้ดีนะครับ ถ้ามันมี skill อื่นที่เจ๋งๆอยู่ด้วยนะ แต่ถ้าเกิดมีแค่นี้เนี่ยเราไม่รู้เลยครับว่ามันจะติดดีขนาดไหนนะครับ แต่ว่ามีล้างอมตะค่อนข้างเจ๋งนะ skill นี้กว้าง 300 จุดนะครับ ก็จะ buff เมื่อยืนตำแหน่งนะ เพราะว่า skill หลักๆที่ buff หน้าป้อมเนี่ยจะเป็น skill ที่1นะครับ ก็คือ buff กันโคลนนิ่งนะครับเพิ่มอัตราติด cri แล้วก็เพิ่มความรุนแรง cri นะครับ skill 1กว้าง 600 จุดนะ มีคนถามมาว่าจะใช้กับบราวจินจิได้ไหมนะครับใช้กับบิวได้ไหมกับบาชินจิเนี่ยบาชินจิ buff ไม่ถึงตัวนี้แน่ๆล่ะ มันก็จะทำให้เจ้ามูลหมอดู cri หมู่ไม่ได้นะครับ แต่เจ้ามูลเนี่ยจะ buff ความรุนแรงให้บราวชินจิได้เพราะว่า 600 จุดทำคลิปให้ดูแล้วว่าข้างหน้าเนี่ยยังไงก็ได้รับ buff แน่นอนนะครับ หน้าหลังได้หมดนะ เพราะว่ากว้าง 600 จุด skill นี้ cooldown skill 9 วินะ ผมถึงบอกว่าใครที่มีทางตีหมู่อยู่แล้วนะครับ ควรจะต้องมีตัวนี้นะ ID หลักจริงๆ ผมก็อยากได้นะครับ แต่คิดว่าไม่น่าจะเปิดได้ <laughs> ก็เลยแบบอ่ะไม่เอาดีกว่า เอาไว้รอโอกาสหน้านะครับ skill 2 ก็ตามที่บอกนะครับ กว้าง 300 จุด cooldown skill 9 วินะ เพราะว่าเป็นร่าง hyper นะครับ ความสามารถ hyper ก็ ขโมยแร่นะนำไป combo ได้เลยนะครับค่อนข้างจะเจ๋งนะตัวนี้คืออย่างที่ผมบอกว่าเดี๋ยว top ทำกันเพียบแน่ๆล่ะอันนี้คือเชื่อได้เลยนะครับแล้วก็มันจะทำให้ไปเบียด มาจิมะหรือว่าคารินหลุดทีมไปบ้างไหมหรือจะใช้รวมกันเลยอันนี้ต้องรอดูนะครับส่วนการใส่เกียร์ผมบอกไปแล้วว่าตัวนี้มันมีค่าตีไกลเดิมสูงซึ่งก็อยากให้มันตีแรงนะคือมันยืนไกลอยู่แล้วนะครับก็อาจจะใช้เป็น ธนูนะครับธนูแล้วก็อาจจะใช้เป็นโล่แห่งการปกป้องก็ได้แต่ผมใช้ชุดฝึกฝนนักเลงเกียร์ฟรีเลยครับผมใช้อันนี้เลย ก็สามารถใส่ได้ครับช่องสุดท้ายใส่อันนี้ก็ได้คือตัวมันเองเนี่ยออก skill หน้าป้อมฉะนั้นอัตราการออก skill ไม่ต้องเยอะก็ใช้ได้ครับผมใช้หลบ skill อันนี้ 30% กับอันนี้อีก 30% รวมกับค่าเดิมที่มันมีอยู่ติดตัวก็ซัดไป 90% แล้วนะอันนี้ก็ถือว่าใช้ได้ครับมีความเร็วในการโจมตีอันนี้เรียกได้ว่าตรงทางเลยนะครับทีมผมมี combo cri นะในกลุ่มหลังไอ้ตัวนี้มัน buff หน้าป้อมไงก็เลยจะได้รับ buff นะครับตัวนี้ก็ประมาณนี้พีโก้อย่างที่บอกครับพีโก้อยากให้มันตีแรงใส่เกียร์ตีแรงอยากให้มันเป็นใส่ buff ใส่เกียร์ใส่ buff ยังไงก็ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวไปดู PVP กันสักนิดนึงเมื่อคืนคือค้างคามากผมยังไม่รู้นะเพราะว่าเล่นรอบสุดท้ายกำลังจะขึ้น เพชร2อ่ะมาดูผลกันแล้วกันนะ สรุปจบที่เท่าไหร่กัน หมุนไปหมุนไป เพชร3โอ้โหดูนะดูคะแนนนะครับ2044จริงๆนี่ควรจะอยู่ที่เพชร2ได้เลยนะครับรอบสุดท้ายผมชนะแล้วอะแต่ว่ามันค้างนะอันนี้ก็เรียกได้ว่าเซ็งกันไปแล้วกันครับโอเคกดรับรูบี้ผมยังไม่เปิดอะไรต่างๆนะผมกล่าวว่าจะปั้นทีมนี้ให้โหดด้วยตัว Ranger นะครับเพราะว่าเกียร์เนี่ยพอจะมีประมาณหนึ่งแล้ว ก็ค่อยๆปั้นกันไปนะครับโอเคเดี๋ยวลองมาตีกันดูนะครับก็คัดทีมกันสักนิดหนึ่งนะ อ่ะมาทีมนี้ลองดูกันครับอยู่น้อยๆนะอยู่น้อยๆแร่น้อยๆเกียร์ยังไม่ดีนะครับ อาจจะ โดนคลิไส้แตกได้อยู่นะอย่าให้บอดโหดแค่นั้นพอ โอ้โหยิงไม่เข้านะครับเจอสายพลังเข้าไปเนี่ย ผมพัดเลยครับ พัดไปพัดไปแล้วก็แช่นะครับเพราะว่าต้องการให้ Ranger หมดป้อมนะอันนี้คือเป้าหมายนะครับ คือเป้าหมายเลยครับมีน้องๆบอกว่าพี่อย่าเล่นอัดป้อมสิคือผมตัวมันสู้ไม่ได้ตัวสู้ไม่ได้จะให้ผมเล่นยังไงอ่ะไปเล่นแบบยอมแพ้มันก็ไม่ใช่นะคือผมจะใช้หาวิธีการยังไงก็ได้ที่เราสามารถเอาชนะศัตรูได้นะ ก็คือเรียกได้ว่าเหมือนแบบหาช่องทางวิธีการเล่นนะครับอ่ะทีมนี้ตัวก็โหดเลยโอ้โหมีดาวินชีด้วยแต่ว่าเป็น U26 นะครับอ่ะเดี๋ยวผมพก ตัวบอสมาเปลี่ยนจังหวะเกมนิดนึงนะ คือผมก็จะดูจังหวะก่อนแหละคือตอนนี้ทีมมันเริ่มจะดีขึ้นมาประมาณหนึ่งแล้วแต่เกียร์นี่คือยังไม่แข็งมาก อันเนี้ยดูครับดาวินชีเวล170กว่าโดนยิงทีเดียวนี่ครับโดนเข้าไป อ่ะแต่ว่ามันโคลนนิ่งเข้าไปละ อ้าวยิงวืดเวนแล้วไง ยิงวืดครับ แต่ดูครับจะตายไหมโอ้โหคิริวฝั่งตรงข้ามโอ้โหให้มันโคลนนิ่งไปไม่ดีนะดาวินชี โคลนนิ่งเยอะไปนี่คือ อ่ะเดี๋ยวดูครับดาวินชีมันจากโคลนนิ่งตัวที่ buff อมตะอยู่ไหม หลุดละ buff อมตะหลุดละอ่ะยิงเข้าไป เจอพวกสายพลังนี่มันโอ้โหแต่ตายครับตายปุ๊บก็บึ้มทันทีนะครับ Ranger อย่าได้หมดป้อมหมดป้อมปุ๊บบึ้มนะครับ ผมก็จะเล่นสไตล์เนี้ยไปจนกว่า ทีมจะมีตัวดีๆเอาจริงๆนะ ID รองของผมเนี่ยตัวโหดกว่านี้นะครับแต่ว่าก็ยังต้องมีจังหวะแบบนี้อยู่บ้างเพราะว่า ยูต่ำๆเนี่ยมันมีปัญหาจริงๆนะ อันนี้คือบอกเลยนะครับว่าควรจะต้องมีตัวคริหนักๆนะครับแล้วก็คริหมู่ควรจะมีนะ ID รองของผมเนี่ย เดี๋ยวมีโอกาสจะมาให้ดูกันนะครับนี่ครับดูครินะครับดูคริ โอ้โหแบล็ค เฮ้ยอย่าเพิ่งกระตุก อันนี้เล่นอีกเครื่องหนึ่งนะ ID 3นี่ผมจะแยกเครื่องเล่นนะครับยกเว้นว่าต้องทำคลิปรวมนะอ่ะอย่างนี้ครับผมรู้สึกว่าเนี่ยมันคลิเข้าง่ายผมก็จะไม่รีบพัดครับ คือไม่มีความจำเป็นมันเดิมเข้าหาป้อมแบบนี้สบายเลยครับ มีความโหดเหี้ยม สุดๆครับในทางครินะ มีล้างอมตะนะครับโอ้โหแล้วก็ลดระยะนะครับ แต่ว่ามันก็ยังผลักอยู่ <laughs> แต่ บอกแล้วครับ Ranger อย่าได้หมดป้อม วิ2วิบึ้มแน่นอนยู70-80ก็2วิบึ้มได้เหมือนกันนะ อ่ะเซ็งจริงๆนะครับแต่ไม่เป็นไรครับเสียไปแค่10 ruby นะเพราะว่าถ้าเกิดอยู่เพชร2ก็น่าจะได้ มากขึ้นกว่าเดิมประมาณ10 ruby อ่ะน่าจะประมาณนั้น อ่ะเพชรนะครับโอเคห่างกัน10 ruby อ่ะไม่เสียดาย10 ruby เดี๋ยวไปปั้นตัว Ranger Master เอานะครับ ทีมนี้ U56 ละ U56 เตียวหุยบอกเลยนะครับใครที่เปิดตั๋วกาชา5 ปีมาสำหรับน้องๆที่ไม่มีตัวชนดีๆเตียวหุยใช้ไปเลยครับมันค่อนข้างจะถึกมากตัวคริของผมเนี่ยทีมแบบนี้ต้องคริประมาณสัก5 ทีนะถึงจะตายนะครับ อ่ะเพชร2ทีมนี้โอ้แต่ว่า U86 แล้วตัวโหดอ่ะมีตัวยิงไม่เข้านะ ก็ต้องคัดทีมนิดนึงนะครับ ทีมนี้ มีตัว มีตัวเดี๋ยวผมลองตีทีมนี้ดูนะครับเดี๋ยวจะเล่นแบบเชิงอัดป้อมนะ ผมแอบเห็นว่าพอจะมีตัวเปราะอยู่บ้างไปลุ้นบอทกันเอานะครับจะได้วัดไปเลยนะว่าเนี่ยเจอยูแบบนี้ตัวเจ๋งขนาดนี้จะเป็นยังไงบ้างเขาเริ่มจะปล่อยตัวออกมาเยอะแล้วนะครับนี่ครับเดี๋ยวลองดูนะว่าจะรอดไหมถ้าไม่รอดก็กลับไปเล่นสไตล์เดิมนะครับคัดทีมนะครับ นี่ผมจะเล่นแบบนี้เลยครับเอาให้หมดป้อมทันทีครับ อันนี้คืออีกหนึ่งเทคนิคแล้วก็ไปลุ้นกันเอาว่าอมตะอย่าออกมาแค่นั้นแล้วก็อย่ารีบพัด มันจะมีจังหวะของมันอยู่นะอย่านานเกินครับอย่านานเกินอันนี้ก็ต้องลุ้นกันเอานะ ว่าจะรอดไหม รอดยากแล้ว รอดยากแล้วอันนี้ก็เรียบร้อยไปนะครับคือถ้าเกิดไปตียูสูงๆนะครับก็เขาก็น่าจะมีเกียร์ดีๆอยู่เหมือนกันนะผมก็วัดใจบอทนะครับว่ามันจะปล่อยตัวยังไงแต่ปกติผมจะคัดทีมนะ คัดทีมที่แบบว่าน่าจะสู้ได้นะครับ อย่างนี้ก็ยังถือว่าไม่ไหวนะก็ต้องปั้นต่อไปแต่ความโหดเห็นแล้วนะครับมันคริฆ่า Ranger ได้ดียิ่งขึ้นนะครับก่อนหน้านี้ผมยังไม่มีเจ้ามูลหมอดูเนี่ยมันยังฆ่า Ranger ไม่โหดมากนักแต่ตอนนี้คือบอกเลยว่า โหดขึ้นกว่าเดิมใช้ได้นะครับแต่เกียร์ผมยังไม่ดีพอนะถ้าเกียร์ดีกว่านี้เนี่ยน่าจะยิงได้หนักกว่านี้นะครับ ทีมนี้ตัวฆ่ายาก แบบคริ ยังมีอยู่2ตัวนะครับก็ไม่เล่นครับทีมนี้ไม่เอาเลยครับ เตียวหุย Hyper Master นะครับทีมนี้ก็จะมี คิริวครับคิริวมีตัวบาบามาตาด้วยขอข้ามไปก่อน ID นี้มีอินุยาชะ ก็ผมก็ต้องมานั่งคัดแบบนี้นะครับมี ตัวเตียวหุยตัวเดียวเวล140เดี๋ยวลองดูนะครับ นี่เลยพกตัวพิเศษออกมาเลยดีกว่า เอามาช่วยกันนะครับรอบนี้ฟาโรครับ จัดไป ID นี้ผมต้องการตัว buff อมตะนะครับต้องการ buff อมตะจริงๆนะล้างอมตะไปล้างไว้นี่ล้างครับนี่ครับดูนะครับว่ามันล้างอมตะนะเจ้าฟาโรนะครับ มายะนี่คือ buff อมตะอยู่นะครับเมื่อกี้นี่ชัดเจนนะ โอเคยัดเข้าป้อมไปครับก็เน้นไปที่ทางครินะ ฮึบได้ไหม โอ้โหแบบนี้ถ้าทางจะรอดยากอมตะที่ เอ้ยไม่ใช่ล้างอมตะที่โอ้โหล้างไม่ออกละ ล้างไม่ออกนะครับ ขอล้างใจโอ้ยเพลงเก่าไปไม่เอา <laughs> เดี๋ยวมาดูกันครับว่ารอบนี้จะเป็นยังไง โอ้โหตัวนี้แบบว่าอาจจะแบบ ผมน่าจะยิงคริเข้านะแต่ว่าอมตะเขาเยอะไปนะครับ ผมกด auto ทีม2แล้ว เดี๋ยวดูว่าจะดันออกได้ไหมอ่ะ auto ครับ auto ไป ถ้ามีดาวินชีมาอีกตัวหนึ่งผมว่าทีมผมจะใช้ได้มาก อยากได้ดาวินชีนะครับแล้วก็มูนดุริยางนะครับทีมผมเนี่ยน่าจะแข็งแกร่งขึ้นนะแล้วก็อนาคตเผื่อเดี๋ยวจะเปิดได้พวกตัว buff ตีเร็วตีแรงนะน่าจะดีกว่านี้นะครับ ตัวมะนาวผมก็มี buff ตีเร็วนะรู้สึกนะโอเควันนี้มาทดสอบกันให้ดูนะครับก็ชนะ3แพ้2นะคืออย่างที่เห็นนะครับว่าก็ยังเจอทีมที่แข็งแกร่งมากไม่ได้เพราะว่าผมเล่นสไตล์แบบอัดป้อมทีมมันยังไม่ค่อยแข็งสุดๆนะก็ค่อยๆปั้นกันไปครับ ID นี้นี่คือเดือนนิดๆเองนะก็มาถึงขนาดนี้แล้วนะครับก็ค่อยๆเล่นกันไปนะสำหรับน้องๆที่อาจจะแบบท้อแบบพี่ปั้นไม่ไหวเลยขึ้นไม่ได้ก็ต้องมาลุ้นกันเอานะครับว่าเปิด Ranger ได้ตัวดีๆเนี่ยทีมก็จะแข็งแกร่งขึ้นนะครับแต่ที่สำคัญคือพัฒนาเทคนิคนะครับในการใช้ไอเทมนะครับวิธีการดูคู่ต่อสู้อะไรประมาณนี้ ก็ต้องใช้เวลาดูนิดนึงเพราะว่าผมก็จะรู้ว่าคือทดสอบเยอะนะครับลองตีเยอะผมก็จะพอรู้ว่า Ranger ตัวไหนเนี่ยมีความเปราะบางสูงคือใส่เกียร์ดีก็ยังถือว่ามีความเปราะบางนะครับแล้วก็บางตัวคือถึกใส่เกียร์ฟรีก็ยังถึกเงี้ยผมก็จะแบบไม่ค่อยอยากตีสักเท่าไหร่แล้วก็ไปลุ้น bot เอาว่า bot มันจะปล่อยตัวออกมาเยอะแล้วก็โหดหรือเปล่านะโอเควันนี้มาทดสอบให้ดูกันประมาณนี้นะครับอยากให้เปิดกันให้ได้นะสำหรับคนที่ตัดสินใจว่าจะเปิดกาชานะครับเพราะว่าครึ่งเดือนหลังไม่มีนะครึ่งเดือนหลังก็จะเป็นอีกเซตหนึ่งแล้วนะครับสำหรับตัวธาตุมืดนะเจ้าซัลลี่นะครับตัวนี้ก็ต้องไปรอดูนะครับว่าตัวเกมจะเอากลับมาขายอีกเมื่อไหร่แต่เอากลับมาแน่นอนนะ โอเควันนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ